พอได้ยินว่าปาฏิหารนั้นเราก็นึกถึงการทำอะไรได้แปลกๆที่คนธรรมดานึกไม่ถึงก็คือเรื่องฤทธิ์ต่างๆนั่นเองแต่ว่าที่ริงปาฏิหารสำหรับพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้มีความหมายว่าเฉพาะต้องเป็นเรื่องทำอะไรแปลกๆเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องของฤทธิ์เรื่องการโดนบันดาลอะไรแต่ปาฏิหารของพระพุทธเจ้าเนี่ยตามความหมายของศัม ก็คือการทําให้ได้ผลเห็นจริงเป็นอัศจรรย์การทําให้ได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์เนี่ยท่านแบ่งไว้สามอย่างท่านมีว 1, ่าหนึ่งอธิปาฏิหารคือว่าสแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์นี่คือปาติหารที่เราเมักจะเข้าใจกันอยู่เสมอเช่นว่าเดินน้ําด,ดําบินออกไปบนอากาศอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นด้วยตาทิพย์หูได้ยินเสียงในหูทิพย์ อย่างนี้เป็นเรื่องของฤทธิ์ทีนี้อย่างที่สองเขาเรียกว่าอาเทศนาปาติหารปาติหารคือการถ่ายใจหรือว่าทายใจได้เป็นอัศจรรย์หมายความว่ามองเห็นท่านผู้อื่นมาเนี่ยเห็นเขาลักษณะท่าทางหน้าตาอะไรเล็กน้อยก็สามารถหยั่งได้ถึงจิตใจว่าขณะนี้กำลังคิดเรื่องอะไร กำลังมีอารมณ์อะไรอย่างไรอันนี้เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหารและอย่างที่สามท่านเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหารปาฏิหารคือคําสอนหรือสอนให้เข้าถึงความจริงและทําได้จริงเป็นอัศจรรย์ก็คือคําสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนุสาสนีปาฏิหาร <Okay. S 1> ปาฏิหารก็มีสามอย่างอย่างเนี้ย ในทาพระพุทธศาสนาน,นั้นท่านสารเสริญปาฏิหาริย์อย่างที่สามคืออนุสาสนีปาฏิหารคือคำสอนที่ทำให้ผู้ฟังได้เข้าถึงความจริงและก็ทำได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์ปาฏิหารสองอย่างนั้นสองอย่างแรกคือฤทธก็ดีหรือว่าการถ่ายใจก็ดีพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าจะมีผลดีขึ้นมา ก็เมื่อนํามาใช้ประกอบกับการสั่งสอนคือมาช่วยให้การสั่งสอนได้ผลดีขึ้นทําไมพระพุทธเจ้าเป็นือว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นเป็นเรื่องที่ควรแก่การยกย่องสรรเสริญเป็นของดีจริงก็เพราะว่าคําสอนนั้นน่ะจะช่วยให้ผู้ฟังได้เกิดปัญญาขึ้นแล้วก็พึ่งตนเองได้เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ฤทธิ์คนฟัง เขาก็ไม่เกิดคนที่ได้รับหรือได้เห็นการดูริสอะไรเนี่ยตัวเองก็ไม่เกิดปัญญาเพราะเป็นเรื่องของท่านผู้อื่นท่านผู้มีฤทธิ์ท่านจะทําไปเราก็ได้แต่มองก็ไม่รู้ว่าท่านทาได้ยังไงก็ได้แต่อัศจรรย์ใจก็ไม่เกิดปัญญาขึ้นมาแล้วก็พึ่งตัวเองก็ไม่ได้ก็กลายเป็นต้องมาหวังพึ่งท่านผู้มีฤทธิ์นั้นหรือว่าทายใจก็เหมือนกันก็ได้แต่อัศจรรย์ในความสามารถของท่านผู้ทายใจแล้วก็ ก็ต้องไปอาศัยท่านอีกแหละแต่ถ้าเป็นอนุสาสนีปาฏิหารท่านสอนไปแล้วเราก็ได้ปัญญาแล้วเราก็สามารถไปทําได้ตามนั้นก็คือทําให้ผู้ฟังได้ปัญญาแล้วก็สามารถพึ่งตัวเองได้นําไปทําได้อย่างนั้นด้วยแม้แต่อิทธิปาฏิหารและอาเทศนาปาฏิหารก็ต้องอาศัยอนุสาสนีปาฏิหารคือถ้าไม่มีคําสอนของท่านผุรูมาช่วยเราก็คงไม่สามารถทําได้ด้วย ไมทางพระพุทธศาสนาก็ไปนอันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสรรเสริญอันนี้าสนีปาฏิหารและในบาโอกาสก็ทรงใช้ทยยธิปาฏิหารและอาเทศนาปาฏิหารนั้นมาช่วยในการสั่งสอนด้วยอนุภาพจะยกตัวอย่างอาเทอนุสาสนีปาฏิหารคือการสอนให้ได้ผลจริงเป็นอัศจรรย์นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรงเป็นพระบรมครูและเป็นบรมศาสดา ก็เป็นนักสอนที่เยี่ยมยอดพระองค์มีวิธีสอนต่างๆมากมายที่จะทําให้ได้ผลตามที่ทรงประสงค์อย่างพระชนกับคนที่มีวิชาความรู้ความสามารถก็ใช้วิชาความรู้ความสามารถอย่างเรียวกับเขานั้นแต่ว่าให้เหนือขึ้นไปนือถ้าคนนั้นต้องการฤทธิ์พระองค์ก็หรือว่าเขาถือว่าเขามีฤทธิ์พระพุทธเจ้าก็อาจจะทรงใช้ฤทธิ์เพื่อจะทําให้เขายอมเชื่อและจึงจะสั่งสอน แต่คนที่มานั้นก็มีลักษณะต่งตางๆกันบางคนก็โกรธมาและพระพุทธเจ้าก็มีวิธีการปฏิบัติต่อคนที่โกรธนั้นเป็นกระทั่งทาให้เขายอมรับที่จะเชื่อฟังพระองค์ในอนภาจภาพาไปยกตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคนโกรธเพระแม้แต่การสอนคนโกรธอย่างเดียวก็ต้องมีวิธีการต่งตางๆกันข้าวหนึ่งมิพรามคนหนึ่งที่ บ้านของแกนั้นแม่บ้านคือนางพรามณาีเป็นคนเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามากเวลาทำอะไรแกก็คอยจะกล่าวคำว่า,านโมสัสสะคือนอบน้อมพระพุทธเจ้าวันหนึ่งขณะที่กำลังคดอาหารให้สามีก็เกิดว่าทำหกขึ้นมาก็อุทานออกมาเป็นนโมสัสสะอะคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชายพระผู้เป็นสามีนั้นเป็นคนที่ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ไม่พอใจที่พัญญาไปนับถือพระพุทธศาสนาวันนั้นอพอธามณีก่าวทายขึ้นมา <c oughs> ว่าน,นโมตระก็เกิดความไม่พอใจก็บอกว่าก็กล่าวเป็นคำหยาบคายหน่อยบอกนี่แนะ่นี่นางอะไรอะไร,อะไรก็โมตระเลยเพราะพุทธเจ้าพระโคดมเนี่ยพระหรวโลนตรงนั้นมีดีอะไร เนี่ยวันนี้ฉันจะต้องไปทําให้พูดไม่ออกเที่ว,ว่างั้นนางพรามณีก็บอกว่าโอ้ยพระพุทธเจ้านะไม่มีใครไปทําให้ท่านพูดไม่ออกได้หรอกแต่ว่าท่านจะลองดูก็ได้ฝ่ายพระสามีก็โกรธมากหลังจากนั้นก็ไปที่พระพุทธเจ้าไปถึง สำหรพบพรามคนนี้ที่มีความโกรธมากนั้นก็ไปไปด่าไปด่าพระพุทธเจ้าด่ายับหยาบคายายมากมายพระพุทธเจ้าก็ทรงนิ่งไว้ก่อนฟังพรามด่าจนกระทั่งจบแล้วเมื่อพราหม์ด่าจบพระพุทธเจ้าก็ตัดถามขึ้นมาบอกว่านี่นะท่านพราม์ที่บ้านของท่านเนี่ย มีญาติมิตรสหายเนี่ยมาเยี่ยนเยียนเป็นแขกบ้างหรือไม่ถามก็บอกนี้สิก็มีมาเป็นครั้งเป็นคราวบอกว่าแล้วเวลาเพื่อนบ้านหรือญาติมิตรมาหาเป็นแขกของท่านเนี่ยแล้วท่านเอาของมาต้อนรับไหมถามก็บอกก็ต้อนรับสิก็ต้องเอาเครื่องดื่มน้าอาหารหรือว่าอะไรมาต้อนรับตามสมงควร ข้าพเจ้าก็ตรัสบอกว่าแล้วก็ถ้าหากว่าแขกเขาไม่ได้รับประทานของเหล่านั้นเนี่ยของจะเป็นของใครชาวมันบอกว่าก็เป็นของฉันน่ะสิฉันเป็นเจ้าของบ้าน,นี่ uh huh. พระพเจ้าก็ตรัสบอกว่าเอาที่ท่านด่าว่าข้าพเจ้าวันนี้ทั้งหมดนั้นน่ะข้าพเจ้าไม่รับด้วยถ้าเช่น huh. <laughs> นั้นก็ขอให้กลับเป็นของท่านเป็นแล้วกัน <laughs> พ้ะพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า แต่ถ้าหากว่าคนเขาโกรธมาเนี่ยมาด่าเราแล้วเราไปด่าตอบก็เหมือนแต่ว่าเราไปร่วมบริโภคอาหารกับเขาด้วย่สำหรับที่ท่านมาให้คำด่าของเขาแก่ข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าก็ไม่รับคือไม่บริโภคร,ร่วมด้วยข่าวก็บอกว่าท่านโกรธหรือ,อยังไงเจ้าจมรทโคดม ได้ข่าวว่าเป็นพาาาระอรหันนี่น่ะไม่มีกิเลสฉันโกรธลุกลาพระพุทธเจ้าก็เลยสั่งสอนต่อไปอีกก็อันนี้ก็ทําให้พระนั้นเกิดความเลื่อมใสและในที่สุดก็ตับใจหันมนานับถือพระพุทธศาสนาอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้อีกอีกคราวหนึ่งก็ครามที่เป็นเพื่อนกับคนเนี้ก็ได้ข่าวว่าครามเพื่อนกันเนี่ย มาหาพระพุทธเจ้าแล้วมากลับใจแล้วก็ถึงจะบ,บวชบวชพระได้มาอยู่กับพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ก็มีความโกรธอีกเช่นเดียวกันก็เดินทางมาที่พระพุทธเจ้าคนนี้มาถึงก็มายืนนิ่งๆไม่ว่าอะไรพระพุทธเจ้าทรงอย่างทราบจิตใจของเขาว่าเขามีความโกรธทรงก็ตร์บอกว่าคนที่คิดประุรุสลายคนที่ไม่ได้ คิดประทร้ายด้วยนั้นผลร้ายจะตกกับตนเองอันนี้เขาก็มีแผลอยู่ในใจก็เลยเข้าใจเขาก็ๆๆเลยรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็พูดออกมาก็คนที่สุดก็ได้รับคําสอนก็กลับใจได้หรืออีกคนหนึ่งมาคำริ่งามคนแรกที่มาก็ชื่อพระนันชานีคนนี้มาถึงพระพุทธเจ้าก็มาถาม ถามบอกว่านี่แนบท่านพระสมณโธดมท่านจะตอบข้าพเจ้าได้ไหมว่าฆ่าอะไรแล้วจะได้ไม่เศร้าโศกฆ่าอะไรแล้วจะได้เป็นสุขที่เขาถามอย่างนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกในใจที่ว่าโกรธมากคล้ายๆทานองว่านี่ถ้าฉันฆ่าท่านได้แล้วจะฉันแล้วเป็นสุขนแต่เขาจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เขาก็ถามพระพุทธเจ้าบ,บอกว่านี่ท่านตอบกันได้ไหมว่าฆ่าอะไรแล้วจะเป็นสุข พระพุทธเจ้าก็ตัสตอบบอกว่าฆ่าความโกรธจะได้เป็นสุขม่แทงใจดำทีเดียวเลยตอน,นอันนี้เป็นจนอันนี้ก็เป็นวิธีการต่างแล้วยังอีกตัวอย่างหนึ่งก็คนโกรธเหมือนกันคือชางภูเท่าท่านหนึ่งได้ยินข่าวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็เดินทางมาหานีม่มาถึงพระพุทธเจ้าเขาก็หวังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องมาไหว้มาต้อนรับลุกลับเขาแสดงความเคารพเพราะเป็นความเท่า พระพุทธเจ้าก็ไม่ทําอย่างนั้น <_ an> เขาก็โกรธมาก <_ an> เขาก็บอกว่าเนี่ยท่านเราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุกว่าท่านเป็นพรามท่านทําไมไม่สแสดงความเคารพนับถื <_ an> อพระพุทธเจ้าก็ตัดให้ทราบว่าพระพุทธเจ้าจะ,สะแสดงความเคารพแก่คนทั่วไปอย่างนั้นไม่ได้เขาก็โกรธมากเขาก็ด่าพระพุทธเจ้าต่างๆคํา <_ an> คด่านั้นเ,เป็นคําที่เป็นภาษาบาลีซึ่งมันมีความหมาย ในแบบของภาษาบารีซึ่งคำหนึ่งนั้นก็อาจจะแปลความหมายเป็นอย่างอืงอ่นไปกันได้อันนี้เราเทียบกันยากขอพระธานอภเทียอ,อย่างในภาษาไทยสมมติว่า,เ,าเขาด่าพระพุทธเจ้าในคำหนึ่งซึ่งแปลได้ว่าเจ้าเป็นคนไม่ผุดไม่เกิดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่ท่านว่าท่านพเจ้าเนี่ยที่จริงก็ถูกอยู่ก็มีความหมายที่แปลได้ในทางที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทําลายสังสารวัตร็จแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นคนไม่ผุดไม่เกิดกระถูกของท่านอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็พูดคานองว่าเจ้าเป็นคนไม่มีที่ซุกหัวนอนนะฮะุะเจ้าก็ตรัสบอกว่าเอ๊ะที่ท่านว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็มีส่วนถูกอยู่เพราะข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนจาริกเดินทางไปเสมอไม่มีที่อยู่ที่แน่นอนก็ถูกอะไรเงี้ยเ,เขาจะว่ายัางไงพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าถูกเท่านั้นเลยแล้วพระองค์ก็แปลให้ใหม่ ผลที่สุดพรามนั้นก็เลยเลื่อนใส่อันนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือว่าการสอนที่ได้ผลเป็นอัศสัจรรย์หมายความว่ากรณีอย่างเดียวกันเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการต่งางๆและแต่ว่าโอกาสบ้างสถานการณ์บุกผลบ้างต่อการสอนของพระพุทธเจ้าก็สําเร็จผลเด็ดขาได้ว,ว่าทุกครัง้งไปก็เพราะเหตุนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของอนิสาสนีปาฏิหาริย์ที่อาตมภาพนำมากล่าวในวันนี้ก็เพื่อสแสดงพุทธคุณประการหนึ่งแต่ที่เป็นคติอีกด้านหนึ่งนอกเหนือจากการที่ผเผชิญกับคนโกรธนั่นแล้วก็คือการรักษาจิตใจของเราคือการโกรธนั้นเป็นสิ่งที่ทําให้จิตใจมูวหมองไม่สบายเพราะฉะนั้นุูธเจ้านี่ก็จะตรัสสอนอย่างที่บอกว่าโกท,ทางคัตวาสุขังเสติ บอกว่าถ่าควา,ความโกรธให้ได้แล้วจะเป็นสุขอันนี้ก็เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นจิตใจที่มีสุขภาพดีเพราะว่าความโกรธนั้นทําให้เสียสุขภาพจิตใจแล้วก็จะมีผลมาทางร่างกายด้วยมีขภาพจิตที่ดีงามที่จะทําให้มีความสุขและส่งเสริมสุขภาพเมื่อสุขภาพจิตดีแล้วก็ออกมาทางางกายก็พลอยให้สุขภาพทางร่างกายก็พลอยดีไปด้วย สภาพจิตใจที่ดีนั้นก็มีหลายอย่างพระพุทธเจ้าจะทรงสั่งสอนให้ปลูกฝังขึ้นเสมอเสมอที่แทนที่จะปลูกฝังความโกรธเราก็ปลูกฝังคำต่อไปนี้เช่นว่าตีติเนี่ยความอิ่มเอิบใจความปลื้มใจปัสัทธิความสงบระงับกายใจไม่มีความเครื่งเครียดมีความผ่อนคลายแล้วก็ปลาโมดความแมมจ่มชื่นใจแล้วก็ความสุข ก็คือความสบายความสะดวกกายสะดวกใจอันนี้เป็นสิ่งที่พุทธศาสนนิกชนควรจะปลูกฝังอยู่เสมอเป็นธรรมะที่ตรงข้ามกับกิเลสเช่นความโกรธเป็นต้นนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างไรความอินเอิบใจอย่างเด็กนักเรียนไปสอบได้พอได้ยินข่าวว่าสอบได้เนใี่ยแกก็จะปลื้มใจมากความปลื้มใจนะ่าจ,จะถึงกับกระโดดโลดเต้น เนี่ยหรืออาจจะออกอุทานพูดออกมาตะโกนเสียงลั่นแสดงความดีใจนั้นทคนี้ปีตีนี้เป็นปีตีของโทวไปซึ่งก็ทําให้สบายใจอย่างน้อยในเบื้องต้นแต่ถ้าก็เป็นปีติที่ดีมากที่สุดก็คือปีติในธรรมะเช่ว่าได้ทําความดีอะไรขึ้นมาแล้วเราก็ระลึกถึงการทําความดีนั้นแล้วจิตใจของเราก็อิ่มเอิบทองใสอันนี้ก็เป็นปีตีก็ช่วยส่งเสริมจิตใจให้ดียิ่งขึ้น นอกจากปีติก็ปัสสัธิปัสสัธิก็คือความผ่อนคลายของจิตใจคนเรานั้นอาจจะมีความเครียดเครียดทางกายบางเครียดทางใจบ้างแต่เราได้ไปพบไปเห็นหรือไ,ได้ฟังสิ่งที่ดีงามแล้วจิตใจของเราก็ผ่อนคลายสงบเยือกเย็นอันนั้นเรียกว่าปัสสัธิก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันส่งเสริมให้เรามีความสุขสิ่งอันหนึ่งก็คือปลาโมดปลาโมดก็คือความแท่มชื่นใจก็เป็นลักษณะจิตใจที่คล้ายๆกับปีติ ตาตีติเนี่ยเรามักจะได้ในเหตุการณ์ที่สําคัญสําคัญเป็นคล้ายๆว่าเป็นความรู้สึกทั้งจิตในทางที่ดีในระดับที่สูงขึ้นไปอย่างรวดเร็วก็เป็นตีติต่ที่เป็นความรู้สึกสบายแบบว่าเฉยๆช้าๆนานๆนานแบบระดับที่ไม่สูงนักนี่ก็เป็นปลาโมดความแช่นชี่แล้วก็จาตีตินี้ปัจจุบันมีปลาโมดแล้วก็มีความสุขนี่แหละ ถ้าเรามีปีติแล้วก็ความสุขก็มักตามมาหรือมีปลาโมดก็ได้ความสุขไปด้วยมีปสัสสติก็ได้ความสุขไปด้วยถ้าเปรียบเหมือนยังบอกว่าคนเราคนหนึ่งเนี่ยเดินทางไปในที่แห้งแล้งในกลางแดดร้อนแดดก็แผดเผาหีหน้ำเป็นกำลังขณะนั้นมองไปข้างหน้าเห็นหมู่ไม้ใหญ่ที่แน่ใจว่ามีน้ำ หรือมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าข้างหน้าตรงนั้นเดินไปอีกสักครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลเนี่ยมีบ่อน้ําสระน้ําใหญ่น้ําใสจะอาบจะกินก็ได้เนี่ยเขาจะมีความปลื้มใจมากอันนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้ท่านบอกว่าเป็นฟีดิกนี่เป็นการเสียดทางรูปธรรมนี่เมื่อเดินทางไปถึงที่นั่นแล้วไปลงอาบน้ําในสระน้ํานั้นได้ดืม่มได้กินน้ําในสระน้ํา มีความสุขขึ้นมานะก็ได้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเรียกว่าความสุขท่านให้แยกระหว่างปีติกับสุขอย่างเนี้ยปีติเกิดขึ้นตอนหนึ่งแล้วต่อนเนั้นก็จะได้ความสุขจะเป็นปีติก็ตามเป็นปัจจุบันก็ตามเนี่ยก,ก็จะตามมาด้วยความสุขพอคนเรามีความสุขแล้วจิตใจก็จะเข้าสู่ธรรมะได้ดียิ่งขึ้นการปฏิบัติธรรมอาศัยหลักเหล่านี้คือปีติและปัจจุบันมีช่วยให้เกิดสมาธิ คนที่มีปีติมีปัจจุบันมีความสุขแล้วสมาธิจะมาได้ง่ายเพราะจิตใจไม่ดิ้นหลนไม่กระวนกระวายก็ไม่ฟุงม่านแล้วก็จะเข้าจับอยู่กับอารมณ์ที่ปราถนาได้อันนั้นเรียกว่าสมาธิอยู่ใจอยู่กับจิตจิตอยู่กับสิ่งที่จะทำไม่หนีไม่อะไรไปไหนแน่แน่เรียกว่าเกิดสมาธิขึ้นอันนี้ก็เลยเข้าสู่การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงสำหรับความมุ่งหมายในที่นี้ก็คือว่า เราในฐานะผู้ศึกษาสนิกชนก็พยายามสร้างสภาพจิตใจที่ดีงามขึ้นคือใ,ให้มีปีติบ้างให้มีปัจจิิบ้างให้มีสุขบ้างแล้วก็นําไปสู่สมาธิหรือว่าแม้จะมีปราโม่อ,อยู่ตลอดเวลาเป็นเวลาเป็นส่วนมากของชีวิตในแต่ละวันถ้าทาได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นจิตที่ดีงามเป็นการที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมการสอนของพระพุทธเจ้า นา่าระภาพมาได้ยินการที่คุณโยมคุณโยมสุข,ขุมและพร้อมทั้งโยมคุณหญิงจันทร์ฟองก็ได้ถวายที่ดินแก่ถวายแก่พระบาทสมเด็ดจพระเจ้าอยู่หัวในการที่ทรงสร้างโรงมีราชวิมิตนี้ก็เป็นที่น่าอนุโมทนานด้วยก็เป็นบุญเป็นกุศลซึ่งหวังว่าก็จะได้เกิดภาวะของจิตใจที่ดีงามอันนี้คือปีติบั้งปัสสิบั้ง ปลาโมทและความสุขตลอดจนกระทั่งนำไปสู่สมาธิก็ขอโยมจนได้เจริญยิ่งๆ่งขึ้นไปในคุณธรรมความดีงามเหล่านี้อานุภาพก็ขออนุโมทนาไว้นในที่นี้แล้วก็ขอสอร้างจิตอารัธนาคุณพระรัตนใจอานวยพรให้โยมได้พร้อมทั้งบุดหลานทั้งปวงได้เจริญในพระธรรมคำสอนของพระสมรัมมาสาัมพุทธเจ้า ข้างพร้อมด้วยจัตตรรพิษณพรชัยมีความสุขกายสบายใจพร้อมทั้งยาิมิชทั้งปวงตลอดการนานเิอ